นะที่คุณเป็นนางงาม คุณจะใช้คำพูดของคุณเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้อย่างไรครับ ขอเชิญท่านแรกครับ MUPR 03 ครับเจนิสครับ เสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ
คำถามจะเป็นคำถามเดียวกันทั้งหมดนะครับสำหรับ 3 คนสุดท้ายนะครับ และพวกเธอนั้นจะมีเวลาในการตอบคำถามคนละ 60 วินาที หากเกินเวลาไมค์จะดับลงทันทีครับ และขอเชิญ MUPR 03 ครับเจนิส
คำพูดของผู้นำมีพลังอย่างยิ่งค่ะ เพราะคำพูดของผู้นำสามารถเปลี่ยนเป็นทั้งความหวังและความหวาดหวั่นและทิศทางของประเทศได้ภายในพริบตาเดียวค่ะ คำพูดเพียงหนึ่งคำสามารถปลุกพลังของประชาชน ให้ลุกขึ้นมาสู้ และแม้กระทั่งทำให้สิ้นหวังได้ค่ะ ในฐานะนางงาม เจนิสจะใช้เสียงของเจนิสเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่มีความหวัง ความเชื่อ และพร้อมที่จะสู้ เหมือนที่เจนิสได้มายืนอยู่บนเวทีวันนี้ค่ะ เจนิสสู้ และเจนิสเชื่อว่าทุกคนที่หมดหวังจะมีความหวังแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นั่นคือคำตอบของเธอ MUPR 03 เจนิสนั่นเองครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับคำถามเดียวกันนะครับผม เชิญท่านถัดไป MUPR 10 แบบบี้ครับ แบบบี้มีเวลา 60 วินาทีนะครับ ปรับไมค์ได้นะครับ พร้อมแล้ว เชิญครับ
คำพูดของผู้นำมีผลต่อความรู้สึกของประชาชนแน่นอนค่ะ รวมถึงทิศทางของประเทศว่าจะไปในทิศทางไหนสำหรับมุมมองของบัมบี้บัมบี้คิดว่าคำพูดอย่างเดียวไม่เพียงพอค่ะ แต่ต้องเป็นการกระทำที่มุ่งมั่นแล้วก็ทำได้จริงๆทำได้อย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาประเทศ มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งมั่นจะเปลี่ยนแปลงประเทศจริงๆบัมบี้อยากใช้เวทีนี้เป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนทำความดีเพื่อสังคมเปลี่ยนแปลงประเทศชาติไปด้วยกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และขอเสียงปรบมือให้กับ MUPR 10 แบบบี้ครับ และขอเชิญท่านสุดท้ายนะครับ MUPR 07 ใบมิ้นครับผม ขอเสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ คำถามเดียวกันครับใบมิน ตั้งสติให้ดีนะครับ 60 วินาที เชิญครับ
ค่ะคำพูดของผู้นำนะคะ มีผลต่อประเทศแน่นอน และมีผลต่อประชาชนเป็นอย่างมากค่ะ เราคือทรัพยากรบนโลกเหมือนกันนะคะ ต่างกันที่เพศศาสนานะคะ แต่ที่เราเหมือนกันคือเราเป็นมนุษย์ค่ะ มิ้นจึงอยากให้ยุติความขัดแย้ง ยุติการแย่งชิง แล้วกลับมารักษาซึ่งกันและกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ และนั่นคือคำตอบของเธอนะครับ MUPR 07 ใบมินนั่นเองครับ
เอาละครับผ่านพ้นไปแล้วนะครับสำหรับการตอบคำถามของทั้ง 3 คนสุดท้ายกับ Miss Universe ระนองครับ เรามาต่อกันที่ 3 คนสุดท้ายครับของ Miss Universe ประจวบคีรีขันธ์น้องๆพร้อมกันนะครับสำหรับคำถามในรอบ Final Question มีอยู่ว่า ข่าวการบันทึกเสียงการเจรจาระหว่างผู้นำไทยและกัมพูชากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ คุณคิดว่าความโปร่งใส สำคัญต่อความเชื่อมั่นของประชาชนแค่ไหน และจะส่งเสริมเรื่องนี้ได้อย่างไร อีกครั้งนะครับ ข่าวการบันทึกเสียงการเจรจาระหว่างผู้นำทั้งไทยและกัมพูชากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในช่วงนี้นะครับ คุณคิดว่าความโปร่งใสสำคัญต่อความเชื่อมั่นของประชาชนแค่ไหน และจะส่งเสริมเรื่องนี้ได้อย่างไร และขอเชิญท่านแรกครับ MUPR 05 เมเม่ครับ เป็นคำถามเดียวกันทั้งหมดนะครับกับ 3 คนสุดท้าย และทุกคนจะมีเวลาในการตอบคำถามคนละ 60 วินาทีครับ ถ้าเกิดเมเม่พร้อมแล้วเชิญครับ
สำหรับเมเม่คิดว่านะคะ การเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่ความคิดค่ะ ไม่ใช่แค่ความคิดค่ะ แต่เป็นการกระทำที่อยากทำให้ผู้อื่นเดินตาม นั่นคือพื้นฐานความสำคัญของผู้นำที่ดีและความโปร่งใสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ MUPR 05 ครับเมเม่ครับ และขอเชิญท่านต่อมาครับต่อเนื่องกันเลยครับ MUPR 06 ครับลูกส้ม เช่นเดียวกันนะครับ มีเวลาในการตอบคำถาม Final Question 60 วินาที ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญครับลูกส้ม
สำหรับลูกส้มนะคะ ความโปร่งใสคือรากฐานของความเชื่อมั่น หากท่านทำให้ประชาชน คืบแคลงใจ ประชาชนมีสิทธิ์ตั้งคำถามต่อผู้นำที่เขาเลือกมาค่ะ และถ้าท่านทำทุกอย่างอย่างโปร่งใส ทำทุกอย่างอย่าง ตรงตามที่ประชาชนคาดหวังไว้ ประชาชนจะไม่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ MUPR 06 ครับลูกส้มครับ และขอเชิญท่านสุดท้ายครับ MUPR 08 ครับเมอร์วิล และถ้าเกิดพร้อมแล้วครับเชิญครับโมวิว
แน่นอนค่ะว่าความโปร่งใสนะคะเป็นรากฐานของการบริหารประเทศอยู่แล้ว โมวิวเชื่อว่าทุกคนในนี้นะคะอาจจะได้ฟังคลิปเสียงแล้ว ซึ่งวันนี้โมวิวจะไม่ได้มาติเตียนการทำงานของท่านนายกนะคะ แต่ว่าจะขออนุญาต เอาความคิดเห็นนะคะให้ท่านนายกเนี่ยทำงานอย่างรอบคอบโปร่งใสเด็ดขาด ตอนนี้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอยู่นะคะ อยากให้ทำงานเพื่อประชาชนคนไทย เพื่อประเทศไทย โมวิวเชื่อว่าถ้าท่านนะคะให้ความเคารพต่อคนไทย คนไทยก็จะให้ความเคารพและความศรัทธาต่อท่านเช่นกันค่ะ
และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับนี่คือคำตอบของเธอครับ MUPR 08 ครับเมืองวิวครับเป็นยังไงบ้างครับคุณแบงค์ครับสำหรับการตอบคำถามของน้องทั้ง
โอ้โห
6ท่าน
ต้องบอกว่าแต่ละท่านนี่ตอบได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมแทบไม่มีใครช็อตไมค์เลยก็ว่าได้เนาะ